พระพุทธเจ้าสอนให้ละละอะไรบ้าง ละรูปละรูปธาตุ รูปธาตุทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือร่างกายนี้ท่านให้ละมัน ท่านให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของของเรา มันเป็นอนัตตานะ พวกเราเข้าใจไหมนี่คือการละ การคลายออก การสละออก พวกเราจะเรียกตรงนี้ว่าบุญ เรียกตรงนี้ว่ากุศล โอ้จะเรียกอะไร อย่าไปเรียกมัน เพราะมัน ไม่ต้องการภาษา เข้าใจนะ ละรูปก่อน ละรูปได้แล้วทีนี้ก็มาละนาม ละนามก็คือละความคิดที่มันคิดอยู่ตลอดเนี่ย ด้วยการเห็น ให้ได้ว่าความคิดเนี่ย เขาเป็นอาการปรุงแต่ง เขา กระเพื่อมออกมาจากธาตุบริสุทธิ์ แล้วก็สลายด้วยตัวของเขา เขาแสดงความไร้ค่าปรากฏสลายด้วยตัวของเขา เห็นได้ด้วยปัญญาแบบนี้จิตจะคลายออกจากความคิด คลายออกจากมโนภาพ คลายออกจากอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์สงบ อารมณ์พอ